สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามากินอะไรคะน้ำขิง
มากินตำมะย
ตำมะยมค่ะทุกคนนี่นะคะเพิ่งตำมา
ม แซ่บๆนัวๆ
ต้น ใช่เพราะว่าต้นมะยมมันขึ้นดกมากอยู่หน้าบ้านเราเลยก็ไป
มีสองที
ใช่่เอามาค่ะกินเลยค่ะน้ำขิง
แขนน้องพานอ่ะ
อ่ะมา เป็นไงบ้างน้ำขิง อร่อยไหม เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคน โอเค เดี๋ยวเพิ่งกินน้ำสิจ้าหนู
เขาจะแห่มาตอนไหน
แห่เหรอ
ใช่
ไม่รู้อะ ไม่รู้เขาจะแห่ตอนไหน แต่เรากินรอก่อนมา แซ่บๆยั่วๆนัวๆจ้า
เห็ดด้วย อย่ายั่ว
ใช่ ยายขอจานน้อยๆหน่อย
จานแก้วนะ
เดี๋ยวให้ยายมาเอาให้
เอาจานแก้วนะ
ใช่จะเอามาใส่เม็ดอันนี้ เม็ดมะยม มากิน
เผ็ดอ่ะ
เป็ดเหรอ แล้วสู้ไหมคะ
ดื้อ
สู้เราก็ต้องกินค่ะ มา อร่อย
เรามากินข้างๆบ้าน
ใช่ข้างหลังคือบ้านนะคะ
ไม่เรามากินหลังบ้าน
เรากิน หน้าบ้านนี่หน้าบ้าน
หลังบ้าน
ใช่ ยายบอกว่าให้กินเอ้ยยายบอกว่าคิดว่าแต่เราจะกินตำมะละกอ แต่เรากินบ่อยแล้ว เราก็เลยจะกินตำ อย่าเพิ่งกินน้ำค่ะลูก
นั่นไงมะม่วง ยำมะม่วง
ต่อไปเราค่อยกินยำมะม่วง
ทุกคนครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมากิน ยำมะม่วงแล้วก็ยำ
กับน้อง น้องอะไรคะ
น้ำขิง
น้องน้ำขิงค่ะ
เด็กหญิงธีรพรทองพาพัก
ว้าว อยู่ปออะไรแล้วคะ
ป.2
เปรี้ยว
นามสกุลพ่อ
เอากินต่อเลยค่ะ
ดูที่ยายแต่งตัว
ยายใส่กางเกงลายช้าง
ยายเขาเตรียมพร้อมเพื่อที่จะไปเต้นงานบวช <laughs>
หนูก็จะไปเหมือนกันหนูจะไปเก็บตังเหรียญนู่นรถแห่
อืมรถแห่อยู่ใกล้ๆบ้านเราเลย
รถแห่พี่วิทย์
อืม
ตามจริงเมื่อวานเขาจะไปจอดบ้านยายหล่อแต่เขาไม่เอาไปจอดเพราะ
โอ้โหแต่งตัวชุดครบชุดเลย
ว่าทางแคบ
อืม
ดูรู้ตามจริงเข้ามาตั้งแต่เมื่อคืนเรา
อืม ยายกินไหม
ยายไม่กินหรอก
ยายเขาไม่กล้าออกช่อง
<laughs> ยายก็ไม่กล้าออกกล้องก็กลัวกล้องเหรอ
ยายไม่มีฟันกลัวเขาจะเห็นฟัน
อืมทำไมมันเป็นเอกลักษณ์ของเรานะ
ฟันยายหลุดหลายอันละ
ขนาดน้าฟันเหยินนะยังกินเลยเนี่ย
ฟันหนูก็เหยินเหมือน
อย่าเพิ่งกินน้ำอย่าเพิ่งกินน้ำ
ฟันหนูก็เหยินเหมือนกัน
อืม อืม
กลัวคนก็เห็นทั่วประเทศ
อืม อร่อยมากเลยทุกคน เปรี้ยว
ยายยังไม่ได้แต่งตัวเลย
แต่ก็ไม่ถึงเผ็ดมากแต่เด็กน้อยกินก็เลย เด็กเนาะ เหมือนผู้ใหญ่ใช่ไหม
ช้อนหาย
อืม อืมก็กินนี่แหละมา
ร้อนยายก็ออก
ไม่เป็นไรเอาช้อนใหม่ก็ได้ไม่เจอแล้ว
อืม
ดังนี้
โดนไหมโดนแหละมา
โดน
กินต่อค่ะ
กินให้หมดเลยใช่ไหมอ่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ ไม่รู้ว่ากี่ชั้นเลย
เม็ด
วันนี้นะพา
บางคนเขากินเขาจะกินเม็ดมันไปเลยนะเหมือนแตงโมเคยกินแตงโมไหม อืมบางคนก็กินเม็ดไปเลย
โอ้เป็นหมูสามชั้นเลย
แล้วเรากินเราเอาเม็ดออก
นักเลงผู้หญิง
กลัวเม็ดมันจะไปงอกในท้อง <laughs> ไม่ใช่
ปิ่นเคยสอนหนูกินเม็ดแตงโมแล้ว
อืม
นักเลงผู้หญิงไปแล้วนะจ๊ะ
ใครอ่ะ
นี่แหละ
อืม
เอานะใครจะมาใส่อันนี้ให้ยายวะ
ยาย หนูคิดว่า
นี่ค่ะทุกคน แซ่บ
เดี๋ยวก็ขึ้นป.3 แล้ว
อืม
ไอ้ก็ใส่ยังไงเนี่ย
อะไร ใส่อะไรคะ
ใส่อันนี้ใส่ข้อมือ
วันนี้นภาหนีน้าเพียวมา
ใส่ยังไง
ไม่น้ำมานี่ มากินมา
เขาใส่ข้อมือยังไงนี่
ต่อมา
ไปไหน
ไปเอาผ้าปาก
เขาก็ใส่ยังไงนี่
เอามาเดี๋ยวใส่ให้เอามือมา
ใส่ให้ยายเลย
ไปแล้วจะไปเอาอะไร กินคนเดียวรอก่อน อ่ะ อร่อย
นี่ใส่ยัง
ไก่ย่างเราไม่ต้องใส่แล้ว
ว่า
แอบเปรี้ยวหน่อย
เออ
แอบเผ็ดหน่อย โอเค
ยายหนูคิดว่าเป็นรถแห่ หนูจะไปพร้อมแม่นะ
เออ เอากระเป๋าใส่นั่นไปด้วยด้วย
ใส่เงินใส่ทอง
เอานี่ก็ใส่ยังไงนี่
อีกแล้ว
พันก็เกินยุงแม่นพัน
จะพาหนูทองปลอมยายสีสากใส่ไปอวดคนอื่นเขา
มานี่คุณยายจะใส่ให้แต่เนี้ย
เตมงเกาะกันเนาะ
บดซ้อเลยเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นภาษาพื้นบ้านนะคะ
นี่พาหนูเกือบล้ม
มากินต่อ
ดูมันอ้วนสิ
คุณยายเขาอ้วนมากแถมนมใหญ่ด้วย
เว้ย
เขากดตรงนี้
พูดดีๆพูดดีๆ พูดดีๆ เข้าใจไหม
เข้าใจ
พูดไม่น่ารักเลย ไม่มีใครรัก นะ มา
ไม่ของ
มาใครจะลุย
เจ็บปาก หนูจะไปพร้อมแม่
เคี้ยวมา
ยายฝากเก็บของมาฝาก
เอ้าใครเอาไปไหนอีกในข้างนึง
อะไร
ฮะ
กว่าจะออกไปลำได้แต่ละที
ตัวหมูยายหายข้างนึง
นี่ไง นี่หรือเปล่า
ไม่เห็นแล้ว
อย่าเขาเรื่องมาก
วันนี้เรากิน เรามีน้ำเย็นก็คือ
เดี๋ยว
น้ำแดง อันนี้น้ำอะไรคะ
นี่น้ำแดงกับน้ำนี้
น้ำอะไรอะ บลิก ที น้ำชา
น้ำผึ้งน้ำชาผึ้ง น้ำชาน้ำแดงกับน้ำชารวมกันอร่อยมาก
น้ำชาค่ะ โหโห มาจวดจวดค่ะ
หนูจะ รอแม่แล้วหนูก็จะไปพร้อมแม่
ใส่หมวกมีหมวกไหมล่ะ แดดร้อน
ไม่มี
วันนี้เขามีงานบวชนะคะทุกคน งานบวชอยู่ในโบสถ์
งานบวชนี้เสร็จ
โอ้ท้องยายทำไมใหญ่จังเลย
ต้องงานบวชต่องานบวชต่อก็งานโรงเรียนงานโรงเรียนเสร็จ งานลงทำบุญผ้าป่าเนาะแล้วก็
อืม
ไปเต้นตอนกลางคืนรำตอนเช้า
ดูท้องยายดิ
อืม
เหนื่อยแน่
ฟัง <laughs> ฟังอะไรนะ
เอ๊ะ
เมื่อคนมาเต้นอาราบิกเลย
เหมือนเด็กน้อยอ่ะ
เพลงอะไรนะเด็กวัด
โอ้ทำไมมันพุงมันใหญ่แต่ยังไม่ได้กินอะไรเลย
ตั้งใจฟังนะ
เหมือนเด็กน้อย
ก่อนจะวิ่งก็จะกิ้งมาก่อน
เพื่อนสาว
เออ
อันนี้คือน้ำแข็ง
ทำมาก็เต็มปากนะครับ
โอ้วันนี้ยายสวยมากเลย
สวยอะไรล่ะเหมือนเด็กน้อย
อ๋อเขาย้อน เอาก็คนแก่ ถ้าเหมือนเด็กน้อยก็แสดงว่าเด็กลง
เด็กน้อยบ้านนี้ต้องอาย เอ๊ะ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 
<laughs>
ยิงจนไม่ลงอ่ะ
เออ วัยรุ่น วัยรุ่นไม่สู้เลยอ่ะ
เห็นนมตรงนี้มาก
อืม
วัยรุ่นต้องอายยายอยู่แล้ว
อืม
เขาตกใจอย่างเงี้ย
ใช่ก็ว่าโอ้
ตกใจคิดว่าจะผี
ยายนี่ทำไมแต่งตัวสวยจังเลย
เหมือนเด็กน้อยหน้าดำดำ
อืม
เออต่อ
ไหนไหนไหนหวีอ่ะ ใครเอาหวีไปไว้ตรงไหน
อยู่ที่เดิม
อะ
ไม่ได้เอามานะ
ไหนอยู่ตรงไหนตรงเดิม
ก็ตรงนั้นแหละตะกร้าแหละ
หวีใหญ่อยู่ในบ้าน
อืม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 
แซ่บๆเด้อพี่น้อง
อืมเอาขาออกขาตรงนั้น
ออกมานะ ออกไม่ได้ ยาก
ไปไหน โอ้โห
เสือก็อ้วน
อืม
นั่นไงรถแห่
ยาย เกิดมายายไม่เคยอ้วนเนาะ
เออ
ไม่เหลือ
ยายเพิ่งจะอ้วน
แค่นั้นไม่อ้วนอ่ะ
ยายทิ้งไปอ้วนเนาะ
ไม่อ้วนบ่เหลือ
เพิ่งเห็นครั้งนี้ที่เขาแต่งตัวแบบวัยรุ่นมาก <laughs>
อันนี้คืออะไร แล้วพานดูยายสิ เอาแป้งมาโปะโปะหน้า
เออ ยายเขาร้อนแหละ อากาศมันร้อน
เอาแป้งเย็นมาโปะหน้ายาย
แต่งตัวจักไม่รู้จะไปเต้นไปรำกับเขาตอนไหน แต่งตัวล็อกเกอร์อยู่ พอดีว่าแม่เนี่ย ยายน้ำขิงเนาะเขาชอบเต้นชอบรำชอบสนุก
หนูชอบร้องเพลงแล้วก็ชอบเต้น
มีงานในหมู่บ้านอะชอบไปเต้นไปรำ นั่งดีๆ
ใกล้จะหมดแล้ว
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
แล้วกินเม็ดไปด้วยก็เลยมีเสียง
มีอะไรไหมน้ำแข็ง
ยายเป็นคนเคี่ยวมา
โจ๊ะโจ๊ะ โจ๊ะโจ๊ะ
เผ็ด
ไปตรงไหนก็ต้องห่อมา
เผ็ดอยู่
ถ้าทานกินเคยกินส้มตำโจ๊ะโจ๊ะไหม
เคยน้าตำกินเอง โจ๊ะโจ๊ะ
ส้มตำยังไงโจ๊ะโจ๊ะวะ
<laughs> โจ๊ะโจ๊ะอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ โจ๊ะโจ๊ะในโทรศัพท์อะที่เขาโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะแล้วก็ใส่พริก1,000 เม็ดใส่เข้าไปอะ
โอ้โห
20,000 เม็ดมั้ง
โอ้โห
โจ๊ะโจ๊ะ
เผ็ดมากทุกคนเริ่มเผ็ดละ
เริ่มเผ็ดก็กินน้ำสิ
โอเค วันนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะ วันนี้พากินข้าวก่อนเนาะ
ไม่เอาอ่ะ
หาเริ่มเผ็ดแล้ว
แม่มาถึงไหนแล้ว
อยากกินข้าวแล้วเนาะ
โจ๊ะโจ๊ะไปแล้วเด้อโจ๊ะโจ๊ะ
เดี๋ยวหลังเดี๋ยวเราจะมากินต่อนะทุกคน สำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้ว
แล้วพานดูยายสิ
มาลาก่อน มาลาก่อน สวัสดีค่ะ
ลาก่อนค่ะทุก
บ๊ายบาย
ลาก่อนเด็กหญิง